แต่เรแคเลชกามาปิดเรลยอเดแม่คุยกักกลรอยสิเอโ้ยด้คิดวเขาจะปะโอ้ยแล้วก็ตอชดาคนนี้เยด้คิดดวยเดี่ถุเดนนะถุเดตอี่ถุเดนอันเนี่ตราอเล่ะไรร้อยเล่นะรีีนี่เก่าวเอ้ยัสลกใอ้ลกโครกยาบ๊วกอนน้ชอ่าไดล่ยเลยอะก็มีแล้วบอลลูกอะไรบอลูกโคเยรภาษาซาเล

เจ๊เจ๊ก็เดินเล่เลยจดเจดที่โดติบาโดว่าชอตานนี้นู่ิจใจว้าตาจอลี่าจอลี่กมาวสิสิเซกมาว่าอาชิบะเย่โคอะเลยวารุวรุเหมนะวรุโคกก่แล้ววารุโครกเลยว้าวรุโคกก่เอืมว้าวารุโครกก่เลยว้าอครูเลยอเอร์เลยปดัวย

ပါတိမတော်ဘာတော်တော်ဘာအင်းဒီသွားအဆတ်တော်ဖော်တာအဆတ်တော်လေမှုနေဟာဟာအာသလဲပြေးတာဟောလျှက်အာတော်အာတော်လက်ဆိုင်ထားမြည်ရေဟာအဲအောက်လေကတော့ဘိုးဘိုးခေါ်လိုက်ဒီတစ်ခါကပါဒီဘွားသလဲပြေးထိုင်အေးပြေးထိုင်တူဘွားပြေးထိုင်ရေ อ่ะมาล sì, ู่เจ้าที่ลู่ที่อะไหปบ่ะเอัวดได้เลยอเอตลกจูและวนี้เรหรอฮะกสุดเลยเนาะเอเดุจูนี่เราจูบไปค่ะไอ้ที่แมนูามที่แมนูาที่ราาที่โคกี วลาเเนี่ยอยู่บวเ่าทีมเลยปแ้วเรวลาเ่าเนี่ยอยู่คลกลนี่เนที่จาไาทีมจำดาตัวบาจ้าเนาะมันเป็นเพ็นบานีด้อเราอดลยวะโีอไม่ใ่กกจไม่ได้วหร

Để đi, mình, bảo à, mình bảo phố đi vào nó à mẹ đó. Lên lên Mình bắt nó. Nó kêu. Nó kêu. Mình nó. nó. Nó Nó Nó

เม yeah. ืองเนามืองเนาเมือน่ไม่อพรานกว่าก้านาดูเาวากูจีกูจีว้ากูจีอะไรนั่นอืมกูจีน่ะก็ล่ะอูอูจียล่ะเด้อ

Hãy đi được gomét đáo đi gomét đi gomét đi gomét có gomét đi đi cho đi gomét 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 đi là đi gomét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  đi đi

那相当不愿意。的。 နဘောပါဘော်လန်ခါနဘောပါဒါငကားဝင်သီအန်ဒီဘေးထဲလဲဘာวะငကားဝင်သီအန်လေဘေးထဲလားဟမ်နော်တော့ဘေးนอนနေလိမ့်မေးထဲလားလိုင်းလိုက်လိုက်လားဟောပိုက်တယ်မူနော်လားဘာဟာလကစ်ချိုရလာပါကြီးတာနကေအကပာဘီတူတိုက်မန်းတားကြ ba vì tụi mất đấy à để là khác, là tao úi gì đâu bây nha còn té gì về nên thầy mà là bí sao đó ê muốn nó để cho cái chơi leo đi ชอตดาคามากา่าชอดเอามากา่าทูสุแล้ลลว่าตำรวจพวกเราเมก่อวานนี้เฮตตดนีรแบบนี้จอตำรวจกัวล์เล